อีกอย่างหนึ่งแม้ความเสื่อมจากโคจรคือทำเป็นดุจอาหาร <coughs> ของตนก็จัดว่าเป็นอาทินพ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงสอนภิกษุทั้งหลายผู้เว้นจากการสำรวมอินทรีย์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าภิกษุจะถือนิมิตในรูปนั้นด้วยสามารถสุภนิมิตไม่ควร เพราะถ้าเธอทำกาละเสียในสมัยนั้นไซก็จะบังเกิดในอบายมีนรกเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าถือสุภนิมิตในรูปเป็นต้นดังนี้แล้วมีพระสงฆ์ทรงแสดงธรรมพร้อมทั้งอุปมาอีกตรัสว่า เวลาที่ท่านทั้งหลายดูแลรูปก็ดีเวลาที่ไม่ดูแลก็ดีมีอยู่ แต่ในเวลาดูรูปอย่าเพ่งแลดูด้วยสมาสุภนิมิต พึงแลดูด้วยอสุภนิมิตอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็จักไม่เสื่อมจากโคจรของตน ก็อะไรเล่าเป็นโคจรของภิกษุทั้งหลายปฏิสถานสี่สัมมาประธานสี่อริยมรรคมีองค์แปด โลกุลตรธรรมเก้านี้แลเป็นโคจรของท่านทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายประพฤติอยู่ในโคจรนั้นมารจักไม่ได้ช่องได้โอกาส ถ้าท่านได้ทั้งหลายลุอำนาจกิเลสจักแลดูรูปนั้นด้วยสามารถสุปนิมิตนั้นก็จักเสื่อมจากโคจรของตน <coughs> ดุจสุนัขจิ้งจอกชื่อว่า ปูติมังสะ อย่างนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมา เรื่องสุนัขจิ้งจอกชื่อปูติมังสะดังได้สดับมาในอดีตกาลฝูงแพะทั้งหลาย อยู่ใกล้ถ้ำแห่งภูเขาหิมวันตประเทศ ในระหว่างแพะเหล่านั้นนางแพะตัวหนึ่งชื่อเมนทกามารดาเป็นสัตว์ฉลาดหลักแหลมในอุบาย สุนัขจิ้งจอกชื่อปุติมังสะกับภริยาชื่อเวนิ ได้อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งไม่ไกลจากสถานที่อยู่ของฝูงแพะเหล่านั้น สุนัขจิ้งจอกนั้นพร้อมด้วยภริยาได้กัดกิน เสียเป็นอันมากด้วยอุบายนี้ปรารถนาจะกินหนังแพะ ที่ชื่อว่าเมนกามารอีกจึงกล่าวกับภริยาว่าแกจงทำทีเป็นเพื่อนกับนางแพะนั้นเมื่อเกิดความคุ้นเคยแล้ว ข้าจักหน่อลวงว่าตายแกจงเข้าไปหานางแพะนั้นแล้วตอบว่าพวงของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว ทางข้าพเจ้าก็ไม่มีที่พึ่ง ยกท่านเสียที่อื่นของญาติของข้าพเจ้าไม่มีมาเถิดไปด้วยกัน เราจะฆ่ามันทำสรีระกิจศพของเราดังนี้แล้วจึงพามา เมื่อแกพานางมาถึงนั้นแล้วถึงข้าพเจ้ากัดมันที่คอให้ตายสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นภริยานั้นทำอย่างนั้น เมื่อเกิดความคุ้นเคยแล้วได้บอกกับนางแพะเหมือนอย่างนั้นแล้ว นางได้เกิดความคุ้นเคยกันแล้วได้บอกความแพะเหมือนกันอย่างนั้น นางแพะกล่าวว่าพวกญาติของเราถูกสามีของท่านกินเสียข้าพเจ้ากลัวว่าเขาจะไม่อาจจะเป็นไปได้ นางสุนัขจิ้งจอกจึงพูดว่าอย่ากลัวเลยสุนัขตายจะทำอะไรได้ดังนี้แล้วพานางแพะมา สุนัขจิ้งจอกได้ยืนฝ่าเท้าของนางทั้งสองจึงชะเง้อศีรษะขึ้นแลดูด้วยหายใจว่า นางแพะมาหรือไม่หนอ นางแพะเห็นสุนัขจิ้งจอกนั้นทำอย่างนั้นจึงกล่าวติเตียนว่า สุนัขจิ้งจอกนี้ชั่วช้าแท้นอนลวงว่าตายเพราะหมายจะลวงข้าพเจ้ามาฆ่าเสียดังนี้แล้วก็หนีกลับไป นางสุนัขจิ้งจอกไม่อาจให้นางแพะกลับมาได้จึงเข้าไปหาสุนัขจิ้งจอกเมื่อจะติเตียนสุนัขจิ้งจอกนั้นจึงกล่าวว่า เพื่อนแกลวงว่าตายแกมองดูแพะในเวลาไม่ควรช่วงบ้าโฉดเขลาไร้ปัญญารอบคอบ <coughs> เสียจริงๆ พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงนำอดีตนิทานมาแล้วตรัสคาถาในปูติมังสชาดกนวกนิบาตว่า ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตไม่ควรเพ่งดูในการอันไม่ควร ควรเพ่งดูในการอันควรภิกษุใดเพ่งดูในการไม่ควรภิกษุนั้นย่อมซบเซาเหมือนสุนัขจิ้งจอก ชื่อปุติมังสะ เรื่องสุนัขจิ้งจอกปุติมังสะจบ